สวัสดีครับ <chuckles>
สวัสดีค่ะ
ตะกี้เกิดอะไรขึ้น
ไอ้ลูกลืมกดคลิป ลืมกดถ่าย
ตั้งหนึ่งนาที
เสียดายโอ้ยอุตส่าห์ว่าไปบักหลายหนึ่งอาย
อ่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ว่าอีกแล้ววะ
เอาใหม่ <chuckles>
วันนี้เราอยู่ที่บึงกาฬนะคะ เรามาแคมปิ้งเล็กๆนะ มาหาซื้อของประมาณสิบคน
มากี่คน
กุ้ง
แต่เราไม่บอกสถานที่นะครับ อันนี้เป็นความลับทางราชการ
เดี๋ยวให้พี่เก่งเลือกกุ้งนะคะ เราไม่ได้เอาไม้อันนั้นมานะ
อืม ดาราสาวอยากกินยัง
มากินกุ้งค่ะ
อยากกินปลาหมึกอ่ะเธอ เอาปลาหมึกไปย่างหน่อยดิ มีไหม
เอาแบบไหนเขาต้องเอาเป็นตัวแบบนี้เด้เพราะเขามีมีดชำแหละ
มี เดี๋ยวซื้อไป นี่นี่นี่ถ้าย่างต้องเอาแบบนี้ หนูกินไหมเนี่ย
เขามีเตามีอะไรให้เราหมดเลยเหรอ
พี่กูมันเป็นเตาแบบไหนอ่ะ
เป็นเตาแบบเกาหลีแล้วก็เตาย่างมีสองเตา
มันย่างได้ไหมเนี่ยแบบนี้
ก็ไปซื้อมีดไปหั่นเอา เขามีหม่องชำแหละให้บ่
มีดมีดก็สิซื้ออยู่หมดสิซื้อไปหั่น
เออ
แล้วหมดเพราะว่ามัน
เอาแบบนี้
นี่กระดูก
แบบนี้ถึงย่างได้ แบบนี้ย่างไม่ได้
อ่ะ
อันนี้คืออะไรปีกมันเหรอ
ตัวมัน ตรงตัวมัน ตรงไปหาหาง
เอาอันนี้
นี่ที่ข้างกรอบๆกับพี่นุกว่ามันย่างบ่ได้
ไม่ มันเอา กินยากเอานี้
มันสิย่างบ่ได้
อันนี้มันย่างง่าย
เอาก็ได้
อุ้ยก็ถือแค่
โลละ
แต่ว่าตัว
อุ้ย
อุ้ย
ว้าย
เอาถือกล้องซะ
เออบ่คือ
เอาไหมฉันหยิบเอาฉันหยิบเอา
เอา
ถ้าแม่น
แอด
มันฉีก
บ่คือหลาย
มิน
แอด
แอดมินต้องมายืนทางนี้
หานมงานไม่เท่า
ฮะ
เอาไปแอดมินเอาไปเลยจ้ะสองอันเนาะ
สองแผ่นพอ
สองแผ่นเนาะ
ญาติไดโนเสาร์ได้นี่แพงญาติไดโนเสาร์
กูใส่ให้ยังบุญมือก็ได้
โมเมน
ญาติไดโนเสาร์
บอก
อีหลี
ทำไม
ได้ยกอ่ะโอ้
นี่ไง
ไป
ไม่เป็นไทย
โอเค
สนุกว่าเรียกกุ้ง
ไปใส่ล่ะ
เอาบ่แบบ เป็นไงกับหัว
เนี่ย
กุ้งกุ้งเจติ
อันนี้ก็คือกินได้ไหมวะ
กุ้งป้าติ๋มนะ
เนี่ยก็ไอ้
กุ้งเจ๊ติ๋ม
ใครชื่อติ๋ม
อะไรไม่ได้
ฮะ
ติ๋มมหาข้ามแกง
ปาดกรีดอายไลเนอร์พร้อมเด้มื้อนี้
คุณกุสุมา
ไอ้อะไรเนี่ยหนูหมดแล้วมันมีไหมที่นี่
เออมี ของพี่ก็มีสองสามแท่ง
ไม่หนูจะเอาไว้ขีดเล่นๆแบบแต่งหน้าเล่นๆมันหมด
เออไปเอาอัน ในกล่องเครื่องสำอางพี่ ดังมือบักคักเลยนี่
มือเพื่อกันนะ
หัวคือโจเจ
เขาบอกว่า ง้อกับ
เมื่อชีวิตคุณติดนาฏศิลป์
บ่งอ เขาเอาหัวอันตุ้มหัวแข็งๆ
เออ
มันอยู่ที่ว่า
บ่ได้บ่
เขาเอามาหัวแข็งแข็งกับแบบมันงอตัว
Enjoy
คลิปนี้ถ่ายวันนี้ลงเมื่อ ถ่ายวันนี้ลงเมื่อไรเอ่ย
อีกหนึ่งเดือน
ลงมือนี่ล่ะอายยาดี
อีกหนึ่งเดือนคุณจะลง
<laughs> เอามันต้องดองเนาะ
หัวแข็งเพิ่ม
โอ้ยน้องเตยเตยครับ
หัวแข็งที่หมายถึงว่าสันดาน
อะไร
เต้ยเต้ยหนาวมากเลยนะ
แต่ว่า
พอสันดานนี้สูง
เอาหัวแข็ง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 ที่หมายความว่าสันดาน
มาก่อน
เอาตัวหัวแข็งแข็ง
ไอ้บอกกันว่าได้เนาะ
หนูไปดูของกินทางนี้ป่ะ
เรียนเป็นแบบนี้เลยว่ามันจะทำไง
อะไรอ่ะเจ๊
แม่
เอา เท่าไหร่นี่ เก้าสิบเก้าบาทเหรอ
มันจะทำไง
เอ้ยเก้าสิบเก้า
เออสิว่ามันบ่แซ่บอีกแหละ
เป็นหยังว่า
ติดหนังมันบ่ละวะ
บ่สดตินี่ก็ติดหนังยายเอานี่ ร้อยสิบสามบาทแต่เยอะกว่านี้
ติดหนังมันบ่ อันนี้แม่ก็คือวางลงแล้วก็หั่นเลย
อันนี้ได้หลายกว่าอีกนี่นี่นี่
โอเคแล้วมาเลือกแล้วอยู่บ่ถูกใจ
เออแล้วสิวีนอีก
แล้วก็สิด่าข้อย
จะไปดูอะไรโอ้ยโซนนั่นหนูชอบโซนนี้ที่สุดในโลก
ไป กินอะไรย่างไหมลูกชิ้นลูกเส้น เลือกเลยลูก
เลือกเลยลูก ไอ้พวกหนูยังต้องพับพับหัวกางเกงชั้นหนึ่งอ่ะ
ฮะหลวมบ่
ไม่มันตื่นนอนเฉยๆมันก็
อืมทั้งย่างทั้งฟ้อน เออเออเออ
ชอบลูกชิ้นเนื้อ
เอาอะไรก็เอา
อันนี้เป็นหมูเหรอไอ้
ใช่
หมูหรือ
อันนี้เป็นไก่อุ้ยได้เยอะจัง
ไม่ใช่หนูจะหาเนื้อมันไม่มีเนื้อหรอ
หนูกินเนื้อใช่ไหม กินได้กินเลยอยากกินอะไรเอาเลยลูก
โอ้โหออสเตรเลีย
อืม
กินยังอ่ะ
เลือกไปนี่ นี่นี่นี่อยากกินอะไรนี่เยอะๆนี่
ไหน
นี่ไงเยอะๆนี่
เยอะคือ
เลือกไปเดี๋ยว เอาไป
ไม่อันนี้มันไม่มีเนื้อมีแต่อันนี้
เอาไปปิ้งไปย่างเอา
อันนี้ลูกชิ้นปลา
นี่ไม่ใช่เหรอ นี่ไงเนื้อ
อันนั้นหมูนี่ไงเนื้อก็หนูเอาแล้วนี่
เออ เอาอันเดียวเหรอ เอาอะไรอีกไหม อันนี้คืออะไร
อุ้ยอันนี้ก็น่า อยากกินเนื้อมันไม่เนื้อ
ไม่น้อยแต่จ้า เอาไหน
ไม่ต้องถามนะคะว่าทำไมไม่เอา อะไรใช่
จะกินเหมือนเมื่อวาน
หมูไหมนี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
อย่าลืมซื้อซื้อไม้ด้วยนะ
หมู
อือฮึ
เอาแบบนี้ไหม เอาเต้เต้มาเลือกเอา
เต้ยเต้ย
เป็นหมูไหม
เต้ยเต้ยไม่กินลูกชิ้น
กินอะไร
มีใครเอาเนื้อหมูยังคะ
ยัง
ยัง
ชีสบอล
เธอมาเลือกเอานี่หน่อยอะ
อืม
เอาได้ที
ถ้าแพงกินหมูกินเนื้อ
เอาพวกอันนี้
กินเนื้อเหรอลูก
กินได้หมดกินได้หมด
ผสมไหมล่ะ
เนื้อเอาไปละ
มันต้องเป็นมันต้องไปนางเสียบอีกเด้เขาซื้อแบบ
เสียบเขาจะเสียบไม่ใช่กุ้งสิสื่อ
ค่าจะ
หนูเสียบเอง
อันนั้นเสียบอยู่
นี่พนักงานเสียบมาแล้ว
ใส่
เอาหมูเอาหมู
เอาหมูอีกหนึ่งถุง
เอาตัวไหน เดี๋ยวเพิ่งกินเนื้อ
เอาลูกชิ้นเนื้อนะกูกินหมูก็ได้
เอาไปแล้ว
เอาหมูผสมไก่
เอานี่ไปหนึ่งไหม
เอาไปแพ็คนึงก็ได้ไป
อันนี้หมูผสมไก่
อือฮึเอาแพ็คนึงอ่ะ
เอาเธอ หมูผสมไก่ เนื้อไปแล้วหนึ่งค่ะ
ไอเอา
โอ้ย หมูยอเหรอลูก
เอาไปเสียบไม้
หนูอยากกินเหรอ
มัน
อยากกินก็เอา
เดี๋ยวหนูทำเอง
อยากกินก็เอาลูก
สองอันนะ
โอเคค่ะ โอเคคลิปเก้านาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปที่
ไม่เอาไม่เอาหมูยอ
ฮะ ไม่เอาเหรอ
หนูกินแฮม
โอเคโอเค เดี๋ยวเราซื้อของเสร็จแล้วเราจะกลับไปถ่ายให้ดูอีก
เจอกันที่
ที่แคมปิ้งนะครับ
ค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนี่ค่ะเฝ้า
เดี๋ยวเราจะ ถ่ายคลิปให้อีกหนึ่งคลิป
อันนี้ได้ไหม spoil แบบว่า
ได้
จะแต่งหน้าด้วยใช่ไหมคะ
โอเค วันนี้เราจะมีถ่ายถ่ายอะไรนะ
แต่งหน้าถ่ายรูป ถ่ายโปสเตอร์แคมปิ้งเล็กๆบ๊ายบายค่ะ
ถ่ายโปสเตอร์วันนี้นะครับ โอเค บ๊ายบาย